Fabryczna Railway Station ของเขา สวยนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้คือโรงแรม Ambassador Premium ที่พวกเราพักอยู่นะครับ นักกีฬาก็พักผ่อนไปหมอก็จะไปเดินเล่นในเมืองนะครับ วันนี้ว่าจะไป Fabryczna Railway Station นะครับ ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็เดินตาม Google Map ไป บ้านเมืองของเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ตรงบริเวณนี้คือด้านหลังของโรงแรม Ambassador Premium นะครับ บริเวณที่รถบัสมาจอดรับนักกีฬาขึ้น เพื่อไปสนามแข่งก็คือบริเวณนี้แหละครับ ลักษณะตึกนี้ก็ยังเป็นตึกที่ค่อนข้างมีอายุนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนี้นะครับนั่นคือสกูตเตอร์ที่ต้องลงทะเบียนแล้วก็แตะด้วยการ์ดบัตรเครดิตจ่ายนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้จนถึงเป้าหมายของเราแล้วก็หยุดนะครับ จ่ายตังไปนะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะในระเบียงหน้าต่างมีดอกไม้แบบเนี้ย สวยอะโรงแรม Ambassador Premium ที่พวกเราพักอยู่นะครับ เดินกลับมาครับเมื่อกี้ <laughs> เดินหลงทางไปหน่อย เดินกลับมาที่เดิมแล้วก็จริงออกจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตอนนี้ยังมีรถรางอยู่เนี่ยนะ ถ้าบ้านเรามีรถรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชอบอะตอนนี้เราเดินผ่านหน้าโรงแรมที่เราพักนะ Ambassador Premium ใน Google Map บอกให้เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ข้ามถนนไปนะครับ บรรยากาศก็ แปลกๆดี <laughs> ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับ ต้องเดินลอดตรงนี้ข้ามไป แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราเรียกที่นี่ว่า Łódź Fabryczna Railway Station ไปดูกัน ถ้าจะเทียบได้กับของกรุงเทพก็คงเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ แต่นี่มันเป็นลักษณะของ Railway Station ของเมืองเขา ซึ่งการออกแบบสถาปัตยกรรมเขาค่อนข้างโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ เป็นกระจกทั้งหมดเลย ลักษณะรูปโดม แล้วก็พื้นที่ก็สวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับ Fabryczna Railway Station ของเขา สวยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อากาศก็สบายๆนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบกว่าๆองศา ชิลมาก ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดตรงกลางของ station นะฮะ ตรงตรง รูปปั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นดู ว่าจะเป็นยังไง เป็นทางขึ้นลงของสถานีรถไฟฟ้านะ ต้องใช้บัตร ที่นี่คนใช้จักรยานกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เนี่ยครับ มีที่จอดรถจักรยาน อยากให้บ้านเรามีบ้างจัง แล้วเราก็มาถึงอีกด้านหนึ่งของสถานี Fabryczna Railway Station ของเมือง Łódź แล้วนะครับ และนี่คือ Fabryczna Railway Station แห่งเมือง Łódź Poland นะครับ แล้วก็ได้เวลาเดินกลับโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีประชุมกันตอน สิบเอ็ด โมง ก็ถือว่ามาเดินออกกำลังกาย ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ